สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในครั้งนี้ผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมวิธีการนะครับเพิ่มเพื่อนใจแลกใจที่เร็วที่สุดนะครับ ก็ผมจะพาเข้าไปสู่วิธีการปฏิบัติเลยนะครับ ก็เมื่อเราเข้าไปที่ในคลิปที่มีการอนุญาตนะครับ ให้เราสามารถที่จะใจแลกใจกันได้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเราไปเพียงแค่ตั้งกระทู้นะครับ ไว้ ว่า ฝากของตัวเองหน่อยนะครับ ก็จะมีโอกาสที่คนจะมากดกลับให้เรา น้อยนะครับ เท่าที่ผมเห็นมาก็คืออย่างมากไม่เกิน 10ถึง20 คนนะครับ แล้วก็จะได้กลับช้ามากนะครับ วิธีการที่ดีนะครับที่เราจะ สามารถสร้างผู้ติดตามได้เร็วที่สุดนะครับ คือการเข้าไปของกระทู้นะครับที่มีผู้ติดตาม นะครับมากันเยอะแล้วนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอข้อความอย่างคนแรกนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ติดตามนะครับ แต่อันนี้ผมก็ติดตามไปทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็เลือกเข้าไปนะครับที่ชื่อของเขานะครับของยูกินะครับ ก็เมื่อ จิ้มเข้าไปที่ชื่อเขาเนี่ยก็จะเด้งเป็นการแท็กขึ้นมานะครับ แล้วเราก็พิมพ์ไปว่านะครับ ก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับ ส่งกำลังใจนะครับให้แล้วนะครับ ฝากด้วย นะครับ จะไปเยี่ยมชมนะ เยี่ยมชมนะ แล้วเราก็กดส่งไปนะครับ ข้อความนี้นะครับจะเด้งไปแจ้งเตือนที่ของยูกินะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำตามขั้นตอนนะครับ ก็เข้าไป เลือกนะครับติดตาม แล้วก็เข้าไปที่ช่องของเขานะครับ ดูคลิปคอมเมนต์ตรงเนื้อหา แล้วก็สะกิดบอกเขาว่าเรามาส่งกำลังใจให้แล้วนะครับ เขาก็จะรู้ว่า เราติดตามส่งกำลังใจให้กันแล้วใจแลกใจกันนะครับ เมื่อเราทำเสร็จนะครับ ก็ทำคนต่อไปนะครับ เช่นเดิมนะครับ แท็กที่ชื่อนะครับ ก็มาแท็กที่ชื่อ ข้อความก็จะแจ้งเตือนไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้คนกลับมา กดเราได้สูงมากกว่าเพียงแค่การที่เราจะไปตั้งกระทู้ไว้เพียงเท่านั้นนะครับ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็เพิ่มความรวดเร็วให้กับทุกท่านนะครับ หากเราไปเจอกระทู้นะครับ ผมจะเลื่อนหากเราไปเจอกระทู้ที่ตั้งใหม่นะครับ ที่ตั้งใหม่แล้วยังไม่มีใครติดตามหรือไม่สามารถแท็กชื่อเขาได้นะครับ จะไปติดตามในกระทู้ ที่ตั้งใหม่นะครับ แล้วยังไม่มีใคร ติดตามนะครับ หรือเขายังไม่มากด มันจะไม่สามารถ ก็ถ้าเป็น Android นะครับ จะไม่สามารถ ก็คือแท็กชื่อเขาได้นะครับ ข้อความจะแจ้งเตือนเขาจริง แต่บางทีถ้ามาต่อท้ายนะครับ คนที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 แล้วเราเพียงพิมพ์ว่ากดให้แล้วเนี่ย เขาจะสับสนว่ากดให้ใครกันแน่นะครับ ก็พยายามให้เราพิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ ให้ถูกต้อง เช่น หมอเวฟ FF เนี่ย เราก็พิมพ์ชื่อเขาให้ตรง แล้วก็บอกว่าส่งกำลังใจให้แล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็มันจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เราจะได้เพื่อนกลับมาเร็วมากกว่าที่เราจะเพียงแค่ตั้งกระทู้เพียงอย่างเดียว ในคลิปนี้ผมก็ฝากไว้สั้นๆ เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ